คุณผู้ชมมาที่งานนี้ค่ะ งานพลุนานาชาติพัทยานะคะ ทีมข่าวของเราเขาบอกว่างานนี้เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะว่าห้องพักริมชายหาดนะคะ บอกว่าถูกจองกันหมดแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็เตรียมพร้อมที่จะเข้ามาชมความยิ่งใหญ่นะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่ชายหาดพัทยา นางสาวชุติมาจิระมงคล นายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวพัทยาชลบุรี ได้เปิดเผยถึงเทศกาลพลุนานาชาติพัทยา สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณชายหาดพัทยากลาง ซึ่งขณะนี้นะคะก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติส่งผลให้ยอดจองห้องพักโรงแรมริมชายหาดเต็มหมดแล้วค่ะ โดยเทศกาลนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญนะคะที่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างเศรษฐกิจเมืองพัทยาให้เติบโต พร้อมทั้งยกระดับมาตรฐานการจัดงานให้เป็นระดับสากล สร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเผยแพร่ภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยไปสู่สายตานักท่องเที่ยวทั่วโลก สำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้จองห้องพักบริเวณริมชายหาดพัทยานะคะ สามารถหาที่พักในโซนใกล้เคียงก็ได้ค่ะ อย่างเช่นถนนพัทยาสายสอง ถนนพัทยาสายสาม และพื้นที่จอมเทียน ซึ่งก็ยังพอมีห้องว่างรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ขอแนะนำค่ะว่าแม้ว่าจะชมพลุจากระยะไกล แต่ก็ยังสวยงามแล้วก็น่าประทับใจไม่แพ้กันค่ะ
นี่เต็มแล้วค่ะ ส่วนใหญ่โรงแรมที่เป็นถนนชายหาดทั้งหมดเต็มหมดแล้วนะคะ เต็มแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ห้องเอาไว้สำรองกรณีที่น้ำไฟไม่ไม่ปกติเท่านั้นเองอะค่ะเอ่อส่วนใหญ่เป็นตลาดคนไทยนะคะ เป็นตลาดที่ติดตลาดคนไทย แล้วก็จะมีตลาดเกาหลี เพราะเขาเป็นคนให้รางวัลของเรานะ เพราะฉะนั้นในประเทศเขาเองอะเขาจะรู้ว่ามันมีตลาดตัวนี้ มันมีเทศกาลนี้อยู่นะคะ เขาก็จะมากัน แล้วก็เป็น mix market หลายๆชาติค่ะ ก็ถ้านักท่องเที่ยวไม่ได้พักในถนนชายหาดนะคะ ถัดออกไปตรงสายสามนะคะ หรือว่าตรงจอมเทียนก็ยังว่างอยู่นะคะ ก็มาเที่ยวได้ค่ะ ถ้าคิดว่าอยู่ใกล้ๆไม่เห็นดูไกลๆก็ยังสวยนะคะ ก็ยังเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเที่ยวค่ะ ยังมีอยู่ใช่ ถ้าไม่ใช่ถนนชายหาดก็ยังพอมีอยู่บ้างค่ะ